สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง มหาตมะคานธีค่ะ ท่านเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเลยนะคะ ในฐานะบิดาแห่งชาติอินเดีย
ครับ แล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนสำคัญสำคัญอย่างมาร์ตินลูเธอร์คิงจูเนียร์หรือเนลสันแมนเดลาด้วย
ใช่ค่ะ แล้ววันเกิดของท่าน 2 ตุลาคม ก็เป็นวันสากลแห่งการไม่ใช้ความรุนแรงของสหประชาชาติด้วยนะคะ
เป็นบุคคลที่ภาพลักษณ์ชัดเจนมากครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังภาพลักษณ์นั้น ชีวิตและแนวคิดของท่านค่อนข้างซับซ้อนกว่าที่เราเห็นกันผิวเผินนะครับ
ก็น่าสนใจนะคะงั้นวันนี้เราจะมาลองคุยกันในรายละเอียดให้มากขึ้น ทั้งชีวิต แนวคิด อุดมการณ์
ครับ รวมถึงช่วงเวลาสำคัญสำคัญ และก็ประเด็นที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ หรือว่ามรดกที่ตกทอดมาถึงปัจจุบัน โดยดูจากข้อมูลหลาย ๆ ด้านที่เรามีครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ชีวิตช่วงแรกของท่านกันก่อนเลยนะคะ ท่านเกิด 2 ตุลาคม 1869 ที่เมืองปอบันดา รัฐคุชราต
ครับ อยู่ในครอบครัววรรณไวยสยะหรือวรรณพ่อค้านะครับ คุณพ่อการัมจันทร์ก็เป็นนักบริหารระดับสูงของเมือง
ส่วนคุณแม่ปุตตลิไบนี่ได้ยินว่าเคร่งศาสนามาก
ใช่ครับ ท่านนับถือฮินดูไวษณพนิกาย แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากศาสนาเชนค่อนข้างมาก ซึ่งศาสนาเชนเนี่ยจะเน้นเรื่องการไม่ใช้ความรุนแรงแบบเข้มข้นเลย
อ๋อ นี่ก็คงเป็นที่มาของการปลูกฝังเรื่องอหิงสาหรือการไม่เบียดเบียน ให้ท่านตั้งแต่เด็กๆ สินะคะ
ถูกต้องครับ รวมถึงเรื่องการทานมังสวิรัติการถือศีลาต่างๆ ด้วย
แล้วเรื่องการเรียนการแต่งงานตั้งแต่อายุ 13 กับคุณกัสตูรบา อันนี้ก็เป็นไปตามธรรมเนียมยุคนั้น
ครับ ชีวิตช่วงต้นดูเหมือนจะยังไม่มีอะไรโดดเด่นมากนัก แต่ว่าจุดเปลี่ยนแรก ๆ ก็น่าจะเริ่มตอนอายุ 18
ตอนไปเรียนกฎหมายที่อังกฤษหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ไปลอนดอน ตอนนั้นก็ให้สัญญากับคุณแม่ไว้ ว่าจะไม่ยุ่งกับสุรา นารี เนื้อสัตว์ อะไรทำนองนั้น
ค่ะ
ช่วงแรก ๆ ก็มีพยายามปรับตัวนะครับ แบบว่าอยากเป็นสุภาพบุรุษอังกฤษ แต่สุดท้ายก็กลับมายึดมั่นในคำสัญญา โดยเฉพาะเรื่องมังสวิรัติ
แล้วตรงนี้เองที่ทำให้ท่านเริ่มศึกษาปรัชญาต่าง
ครับ เพราะพอต้องหาสังคมคนกินมังสวิรัติก็เลยได้ไปเจอแนวคิดทางปรัชญาทั้งตะวันออกตะวันตกที่มันเชื่อมโยงกัน
ๆ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่พลิกชีวิตเลย หลายคนบอกว่าอยู่ที่แอฟริกาใต้
อันนั้นชัดเจนมากครับ ตอนท่านไปทำงานกฎหมายที่นั่น ปี 1893
เหตุการณ์บนรถไฟที่สถานีปีเตอร์มาริสเบิร์กใช่ไหมคะ ที่โดนไล่ลงจากตู้ชั้นหนึ่ง
ใช่แหละครับ ถูกไล่ลงเพราะเป็นคนอินเดีย ประสบการณ์ตรงครั้งนั้นมัน จุดประกายเลยทำให้ท่านเห็นการเหยียดผิว การกดขี่ที่คนอินเดีย ทั้งแรงงานสัญญาจ้าง ทั้งพ่อค้า เจอในแอฟริกาใต้มันรุนแรงมาก
อ๋อค่ะ แล้วนั่นก็นำไปสู่การเคลื่อนไหว
ครับ ท่านก็เลยก่อตั้ง Natal Indian Congress NIC ขึ้นมาในปี 1894 เพื่อต่อสู้เรื่องการเลือกปฏิบัติพวกนี้
แล้วก็เป็นจุดกำเนิดของสัตยาเคราะห์ด้วย
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ท่านพัฒนาหลักการสัจจาเคราะห์หรือสัจจิรากาฮา ที่แปลว่า พลังแห่งความจริง หรือความยึดมั่นในความจริงขึ้นมา
เพื่อใช้ต่อต้านกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม อย่างพระราชบัญญัติดำที่ให้คนอินเดียลงทะเบียน พิมพ์ลายนิ้วมือ
ครับ ท่านนำการประท้วงแบบอริยะขัดขืนหรือ civil disobedience คือไม่ทำตามกฎหมายนั้นอย่างสันติ แต่ก็พร้อมจะรับโทษนะ
ค่ะ แล้วก็ถูกจับกุมครั้งแรกด้วยแนวทางนี้
ครับ แล้วท่านก็ยังไปตั้งไร่ตอลสตอยในปี 1910 อีกด้วย
อันนี้เป็นเหมือนชุมชนทดลองเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ เป็นพื้นที่ทดลองใช้ชีวิตเรียบง่าย พึ่งพาตัวเอง ฝึกฝนสัตยาเคราะห์ แล้วก็ค้นคว้าเรื่องอาหาร การบำบัดธรรมชาติ พรหมจรรย์ คือการถือพรต
อืม ประสบการณ์ที่แอฟริกาใต้นี่นานเหมือนกันนะคะ กว่า 20 ปี
ครับ ช่วงเวลานี้แหละครับที่หล่อหลอมท่านจากทนายความธรรมดาให้กลายเป็นผู้นำแล้วก็นักปฏิวัติ ที่พร้อมจะกลับไปอินเดีย
พอกลับอินเดียปี 1915 ก็เริ่มเลยตั้งอาสมซาบตี
ครับ แล้วก็เริ่มนำสัตยาเคราะห์มาใช้ในอินเดียเลย เริ่มจากเคสเล็กๆ ก่อน
อย่างที่จำปารันช่วยชาวไร่ครามปี 1917 แล้วก็ที่เคดาเรียกร้องลดภาษีให้เกษตรกรปี 1918
ใช่ครับ แสดงให้เห็นว่าท่านสามารถระดมพลังคนในชนบทได้ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ในอินเดียเนี่ย ต้องยกให้เหตุการณ์สังหารหมู่ที่จเลียนวาลาบักปี 1919
อ๋อ ที่ทหารอังกฤษยิงผู้ชุมนุมใช่ไหมคะ
ครับ โหดร้ายมาก เหตุการณ์นั้นมันผลักดันให้คานธีมุ่งไปสู่เป้าหมายเอกราชอย่างเต็มตัว
ก็เลยเกิดเป็นขบวนการไม่ให้ความร่วมมือในปี 1920
ใช่ครับ Non-Cooperation Movement เรียกร้องให้คนอินเดียคว่ำบาตรทุกอย่างของอังกฤษ สินค้าสถาบันระบบต่างๆ แล้วหันมาพึ่งตัวเอง
แล้วท่านก็ปฏิรูปพรรคคองเกรสด้วย
อันนี้ก็สำคัญมากครับ เปลี่ยนพรรคคองเกรสจากเดิมที่เป็นเวทีของชนชั้นนำให้กลายเป็นขบวนการของมวลชนจริง ๆ มีฐานเสียงกว้างขวางขึ้นเยอะ
เราเห็นภาพเส้นทางการต่อสู้ของท่านแล้วนะคะ ที่นี่อยากจะลงลึกเรื่องแก่นปรัชญาหน่อยค่ะ โดยเฉพาะสัตยาเคราะห์นี่คือหัวใจเลย
ครับ สัตยาเคราะห์ สัตยากระหะ ถ้าแยกศัพท์ก็คือ สัตยะ ความจริงความยุติธรรม บวกกับอักระหะ คือความยึดมั่น แต่ตัวขับเคลื่อนหลักจริง ๆ คือ อหิงสา
อหิงสาที่ไม่ใช่แค่ ไม่ใช้ความรุนแรงทางกาย
ใช่ครับ มันลึกกว่านั้นมาก คือไม่ใช้ความรุนแรงทั้งทางกายวาจาและใจ ต้องมีความเกลียดชัง มีแต่ความรัก ความเมตตา แล้วก็พร้อมที่จะอดทนรับความทุกข์ เพื่อยืนยันความจริง
เป็นอารยะขัดขืน civil disobedience ที่ไม่ใช่ยอมแพ้ แต่เป็นการต่อสู้อย่างแข็งขันด้วยพลังศีลธรรม
ถูกต้องครับ ท่านบอกว่ามันเป็นอาวุธของผู้แข็งแกร่ง ไม่ใช่ของผู้อ่อนแอ เป้าหมายคือเปลี่ยนใจฝ่ายตรงข้าม ไม่ใช่ทำลายล้าง
แล้วขั้นตอนของมันล่ะคะ
ก็มักจะเริ่มจากการเจรจาก่อน ถ้าไม่ได้ผลก็ประท้วงอย่างสันติ ถ้าโดนลงโทษก็ยอมรับ แต่ก็ยังเปิดทางเจรจาอยู่เสมอ
นอกจากสัตยาเคราะห์ก็ยังมีแนวคิดอื่นที่เชื่อมกันอยู่อย่าง สวราช สวเทซี สวไทย
ใช่ครับ มันไปด้วยกันหมดเลย สวราชเนี่ยไม่ใช่แค่เอกราชทางการเมืองนะ แต่มันคือการปกครองตนเองควบคุมตัวเองได้ ตั้งแต่ระดับบุคคล ชุมชน ประเทศ แล้วก็หลุดพ้นจากการครอบงำทางความคิดทางเศรษฐกิจด้วย
ซึ่งก็นำไปสู่สวเทสี
ครับ คือการพึ่งพาตนเองทางเศรษฐกิจใช้ของที่ผลิตในท้องถิ่น โดยเฉพาะขัดดีหรือผ้าฝ้ายทอมือ
ที่ท่านใช้จารคาหรือกงล้อปั่นฝ้ายเป็นสัญลักษณ์
ใช่ครับ เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านการขูดรีดจากอังกฤษ แล้วก็กลับไปสู่ชีวิตเรียบง่าย ลดความต้องการที่ไม่จำเป็นลง ท่านเองก็ทำเป็นตัวอย่าง นุ่งผ้าคดีมีของใช้น้อยชิ้น
แล้วสารโวไทยล่ะคะ
สารโวไทยแปลว่า ความผาสุกของปวงชน หรือความเจริญงอกงามของทุกคน อันนี้ท่านได้อิทธิพลจากหนังสือของจอห์นรัสกิน เน้นเรื่องความเป็นธรรม การกระจายทรัพยากรให้ทั่วถึง ให้ทุกคนมีปัจจัยพื้นฐาน ไม่ใช่แค่คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์
ซึ่งแนวคิดทั้งหมดนี้ก็ถูกนำไปปฏิบัติผ่านโครงการสร้างสรรค์
ครับ Constructive Program คือการสร้างสังคมใหม่ที่ดีกว่า ควบคู่ไปกับการต่อสู้ทางการเมืองเลย เช่นไปพัฒนาชุมชน การศึกษา สุขานามัย สร้างความสามัคคีระหว่างศาสนาระหว่างวรรณะ
พอพูดถึงการปฏิบัติจริง เหตุการณ์เดินขบวนเกลือปี 1930 นี่ดังมากเลยนะคะ
เป็นตัวอย่างคลาสสิกของการใช้สัตยาเคราะห์เลยครับ ตอนนั้นบริบทคือคนอินเดียไม่พอใจเรื่องคณะกรรมาธิการไซมอนที่ไม่มีคนอินเดีย และอังกฤษก็เมินข้อเรียกร้องต่าง
ท่านก็เลยเลือกประเด็นภาษีเกลือ
ๆ ใช่ครับ ซึ่งดูเหมือนเรื่องเล็กนะ แต่เกลือเนี่ยมันกระทบคนทุกชั้น โดยเฉพาะคนจน และมันเป็นสัญลักษณ์ของการกดขี่ด้วย ที่อังกฤษห้ามคนอินเดียผลิตเกลือใช้เอง ต้องซื้อเกลือผูกขาดของรัฐบาล
การเดินเท้าเกือบ 400 กิโลเมตรไปที่ทันดีนี่สุดยอดมากเลยค่ะ
ครับ เป็นการปลุกระดมมวลชนครั้งใหญ่ และพอท่านก้มลงหยิบเกลือที่ชายหาด มันก็เป็นสัญญาณให้คนทั่วประเทศ ลุกขึ้นมาฝ่าฝืนกฎหมายเกลือเหมือนกัน
ถึงแม้จะโดนจับก็ตาม
ใช่ครับ คานธีเนรูผู้นำคนอื่นๆ โดนจับหมด และก็มีภาพความรุนแรงที่ตำรวจทุบตีผู้ประท้วงอย่างสันติที่โรงเกลือธราสนะ ที่นักข่าวเวลส์มิลเลอร์รายงานไปทั่วโลก
สร้างแรงกดดันมหาศาลเลยนะคะ
ครับ จนสุดท้ายก็นำไปสู่การเจรจา แล้วก็เกิดข้อตกลงคานธีเออร์วิน ที่อังกฤษยอมผ่อนปรนบางอย่าง
อีกเหตุการณ์สำคัญก็คือขบวนการออกจากอินเดียหรือ Quit India Movement ปี 1942
อันนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับ อังกฤษดึงอินเดียเข้าร่วมสงครามโดยที่ไม่ได้ถามความเห็นคนอินเดียเลย
ท่านคานธีก็เลยประกาศ do or die ทำหรือไม่ก็ตายไปเลย
ใช่ครับ เรียกร้องให้อังกฤษออกไปจากอินเดียทันที แล้วก็ให้ชาวอินเดียแสดงการไม่ร่วมมือเต็มรูปแบบ แม้ท่านจะเน้นสันติวิธีนะ แต่ว่าพอผู้นำส่วนใหญ่โดนจับอย่างรวดเร็ว การควบคุมฝูงชนมันก็ยากขึ้น ก็เลยมีความรุนแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่เหมือนกัน
เราเห็นพลังของแนวทางคานธีแล้วนะคะ แต่ในข้อมูลที่เราดูกันมา ก็มีพูดถึงด้านที่ซับซ้อน หรือเป็นที่ถกเถียงของท่านด้วยเหมือนกัน อย่างประเด็นเรื่องทัศนคติต่อคนแอฟริกันพื้นเมือง สมัยที่ท่านอยู่แอฟริกาใต้ครับ
ครับ ประเด็นนี้ก็ค่อนข้างละเอียดอ่อน คือมีงานเขียนบางชิ้นของท่านในช่วงนั้นที่อาจจะตีความได้ว่า ท่านมองว่าคนอินเดียเหนือกว่าคนแอฟริกัน แล้วการเคลื่อนไหวของท่านตอนนั้นก็เน้นไปที่สิทธิของคนอินเดียเป็นหลัก
แล้วก็มีเรื่องที่ท่านเคยสนับสนุนอังกฤษ ตอนไปปราบการลุกฮือของเผ่าซูลูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปี 1906 เรื่องพวกนี้ก็ต้องพิจารณาในบริบทของยุคสมัยนั้นด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าทัศนะของท่านอาจจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในภายหลัง อย่างที่ราชโมหันคานธีหลานชายท่านเอง ก็เคยบอกว่าคานธีก็เป็นมนุษย์ธรรมดา มีข้อบกพร่อง แต่ท่านก็ก้าวหน้ากว่าคนในยุคเดียวกันมากแล้ว
ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ อีกประเด็นที่ซับซ้อนไม่แพ้กันคือเรื่องวรรณะกับความขัดแย้งกับดรอัมเรดกา ผู้นำชาวดาลิตหรือจันทาน
อันนี้เป็นความเห็นต่างที่สำคัญมากครับ คือท่านคานธีเนี่ยต่อต้านเรื่องการแตะต้องไม่ได้หรือ untouchability อย่างแข็งขันเลยนะ ท่านเรียกชาวดาลิตว่าหริชน ที่แปลว่าบุตรของพระเจ้า เพื่อจะยกระดับเกียรติให้
แต่แนวทางแก้ปัญหาต่างกัน
ครับ คานธีจะเน้นการเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนใจคนในสังคม แต่ดรอัมเบรดกาท่านมองว่าต้องแก้ที่โครงสร้าง ต้องมีหลักประกันทางการเมือง เช่น ที่นั่งสงวนในสภาให้ชาวดาลิต เพื่อให้พวกเขามีอำนาจต่อรอง
ซึ่งคานธีไม่เห็นด้วยกับที่นั่งสงวนถึงขั้นอดอาหารประท้วงในตอนทำข้อตกลงปูนา
ใช่ครับ ท่านเชื่อว่าการมีที่นั่งแยกต่างหากมันจะยิ่งแบ่งแยกสังคมฮินดูมากขึ้นไปอีก ท่านเชื่อในการปฏิรูปจากภายในมากกว่า
ขณะที่ดรอัมเบรดกามองว่าระบบวรรณะมันฝังรากลึก ต้องใช้กฎหมายและการเมืองเข้าช่วย
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องที่คานธีพูดถึงแนวคิดวรรณาสมธรรม ที่มองว่าแต่ละวรรณะมีหน้าที่ตามธรรมชาติ ซึ่งนักวิจารณ์บางคนมองว่า แนวคิดนี้มันไม่ได้ท้าทายโครงสร้างวรรณะจริง ๆทำให้ท่านก็ยังถูกวิจารณ์ในประเด็นนี้มาตลอด
แสดงให้เห็นความซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ ทั้งในตัวบุคคลและแนวคิด มาถึงช่วงท้ายของชีวิตท่านบ้างนะคะ ซึ่งมันเกี่ยวพันโดยตรงกับการแบ่งแยกประเทศอินเดียปากีสถาน
ครับ พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลพรรคแรงงานของอังกฤษ ก็ตัดสินใจว่าจะให้อิสรภาพแก่อินเดียแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ข้อเรียกร้องเรื่องประเทศปากีสถานสำหรับชาวมุสลิม ที่นำโดยมูฮัมหมัดอาลีจินนา มันก็แรงขึ้นเรื่อย
ท่านคานธีคัดค้านการแบ่งแยกประเทศอย่างมาก
ๆ ใช่ครับ ท่านพยายามถึงที่สุดแต่สุดท้ายก็ต้านกระแสการเมืองไม่ไหว การแบ่งประเทศในปี 1947 ก็เลยเกิดขึ้น
แล้วก็มาพร้อมกับความรุนแรงครั้งใหญ่ การอพยพ โศกนาฏกรรม
ครับ เป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้ามาก แต่ท่านคานธีก็ยังไม่ยอมแพ้นะ ท่านเดินทางไปในพื้นที่ที่อันตราย มีการจลาจลรุนแรง แล้วก็อดอาหารประท้วงเพื่อยุติความรุนแรงระหว่างฮินดูมุสลิม ทั้งในเกากาตาแล้วก็เดลี
ซึ่งก็ได้ผลชั่วคราว แต่ความพยายามสมานฉันท์นี่เองที่สุดท้ายก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมกับตัวท่าน
น่าเศร้าครับ ความพยายามของท่านในการปกป้องชาวมุสลิม และการประนีประนอมเรื่องการแบ่งแยก มันสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้กับกลุ่มฮินดูชาตินิยมสุดโต่ง
จนนาทูรัมกอดเซอร์ลอบสังหารท่านในวันที่ 30 มกราคม 1948
ครับ เป็นจุดจบที่สะเทือนใจมาก
ถึงแม้ชีวิตท่านจะจบลงนะคะ แต่แนวคิดเรื่องภาวะผู้นำ การศึกษาของท่านก็น่าสนใจมาก ในข้อมูลบอกว่าท่านเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง หรือ transformational leader
ใช่ครับ หมายถึงผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจน สื่อสารได้ทรงพลัง สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มอบอำนาจให้ผู้ตามได้ แต่ที่สำคัญเลยคือท่านเน้นการพัฒนาคุณธรรมภายใน การสร้างลักษณะนิสัยผ่านการปฏิบัติจริงในอาสม
พวกคำปฏิญาณต่างๆ เช่น สัตว์ อหิงสา พรหมจรรย์ ไม่โลภ ไม่ลักขโมย
ครับ มันคือการสร้างคน สร้างชุมชน ไปพร้อมๆ กับการเคลื่อนไหวทางการเมืองเลย
ซึ่งก็เชื่อมโยงกับการศึกษาในอาสม ที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ โดยเฉพาะงานหัตถกรรม
ถูกต้องครับ เป็น craft centered education บูรณาการชีวิต การทำงาน การเรียนรู้เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างคนที่พึ่งพาตัวเองได้ เห็นคุณค่าของแรงงาน มีวินัย
แล้วสไตล์การบริหารของท่านล่ะคะ
ท่านไม่ใช่ผู้นำแบบเจ้านายสั่งการ แต่เป็นเหมือนพี่เลี้ยง เป็น mentor มากกว่า ชอบลงไปคลุกคลีกับคน รับฟังปัญหา คล้ายๆ แนวคิดการบริหารโดยการเดินตรวจงาน หรือ MBWA ในยุคหลัง หรืออาจจะมองเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ servant leadership ก็ได้
น่าทึ่งนะคะที่แนวคิดเมื่อนานมาแล้วก็ยังเทียบเคียงกับทฤษฎีสมัยใหม่ได้ ทีนี้มาถึงเรื่องมรดกตกทอด กับเรื่องครอบครัวท่านบ้าง นอกจากสถานะบิดาแห่งชาติ หรือบาปูแล้ว อิทธิพลต่อโลกนี่ชัดเจนมาก
ชัดเจนจริง ๆ ครับ หลักสติยาเคราะห์อหิงสา ส่งผลต่อมาร์ตินลูเธอร์คิง เนลสันแมนเดลา แล้วก็ขบวนการสันติวิธีอื่น ๆ ทั่วโลกเลย แต่เรื่องครอบครัวเนี่ยมีจุดหนึ่งที่คนมักเข้าใจผิดกันบ่อย
เรื่องอินทิราคานธีหรือเปล่าคะ
ๆ ใช่ครับ ต้องย้ำว่าอินทิราคานธี อดีตนายกรัฐมนตรีอินเดีย ไม่ได้เป็นญาติทางสายเลือดกับมหาตมะคานธีนะครับ เธอเป็นลูกสาวของเยาวอาราลาวเนรู นายกคนแรก แล้วไปแต่งงานกับคุณฟีโรสคานธี ซึ่งก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับมหาตมะเหมือนกัน แค่นามสกุลพ้องกันเฉย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทายาทสายตรงของท่านจริงๆล่ะคะ ลูกๆทั้ง 4 คน
ๆ มีเส้นทางชีวิตที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปครับ คนโตสุดฮาริลาวเนี่ยชีวิตค่อนข้างห่างเหิน มีความขัดแย้งกับพ่อ และก็จบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง
แล้วลูกคนอื่น
ส่วนมณีลาวรามทัส แล้วก็เทวทัสอีก 3 คน ก็เข้าร่วมการเคลื่อนไหวกับพ่อในระดับหนึ่ง แล้วต่อมาก็ทำงานด้านสื่อ ด้านสังคม ใช้ชีวิตค่อนข้างเงียบๆสงบเสงี่ยมครับ
แล้วรุ่นหลานรุ่นเหลนล่ะคะ ยังมีบทบาทในสังคมอินเดียหรือสังคมโลกไหมคะ
มีครับ แต่ก็หลากหลายมาก มีทั้งที่เป็นนักเคลื่อนไหวสืบทอดแนวคิดของปู่ทวด อย่างอรุณคันธิ หรือเอลาคันธีที่เคยเป็นสสในแอฟริกาใต้ด้วย
ค่ะ
มีที่เป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างกนูคันธิ เคยทำงานที่นาซาด้วยนะครับ มีนักวิชาการอย่างราชโมหัน หรือรามชันราคันธี มีข้าราชการระดับสูง อย่างโคปาลกฤษณาคันธี ที่เคยเป็นผู้ว่าการรัฐเบงกอลตะวันตก
โห หลากหลายอาชีพจริง
ครับ แต่โดยรวมแล้วพวกเขาส่วนใหญ่จะค่อนข้างอยู่ห่างจากการเมืองกระแสหลักของอินเดีย ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ตามเจตนารมณ์ของมหาตมะคานธี ที่ไม่ต้องการให้ลูกหลานใช้ชื่อสกุลของท่านไปสร้างอภิสิทธิ์หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากนัก
ก็เป็นภาพรวมที่ครอบคลุมและน่าสนใจมากเลยค่ะ สรุปแล้วการคุยกันวันนี้ทำให้เราเห็นภาพ มหาตมะคานธีที่ซับซ้อนขึ้นนะคะ เป็นทั้งนักอุดมคติ นักปฏิบัติ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ก็เป็นมนุษย์ที่มีจุดอ่อน มีข้อบกพร่อง
ครับ แล้ววิธีการต่อสู้แบบสัตยาเคราะห์ของท่านก็ทรงพลังมาก เปลี่ยนแปลงโลกได้จริง ส่วนมรดกทางความคิดก็ยังคงท้าทายชวนให้เราคิดต่อได้เสมอ
ใช่ค่ะ เป็นบุคคลที่ศึกษาจากมุมไหน ก็ยังมีอะไรให้ค้นพบ ให้เรียนรู้อยู่ตลอด ทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว หรือแม้แต่ความขัดแย้งภายในตัวเอง ซึ่งทำให้เรื่องราวของท่านยังคงมีชีวิตชีวา แล้วก็เชื่อมโยงกับยุคสมัยของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ
จริงครับ
และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจค่ะเขาชวนคิดว่าในโลกปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญความท้าทายใหญ่ ๆ ร่วมกันหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่มันถ่างขึ้นเรื่อยๆ หรือความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรง
อืม ครับ
หลักการอย่างสัตยาเคราะห์หรือสโรไทยของคานธีเนี่ย จะพอมีทางนำมาปรับใช้เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในศตวรรษที่ 21 นี้ได้บ้างไหม แล้วจะทำได้อย่างไร
เป็นคำถามใหญ่ที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ